แล้วจะมีอะไรใหญ่ไปกว่า การที่เรากล้าทำตามหัวใจตัวเองด้วยล่ะครับ
อุ้ย ให้ผมออกก่อนไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ เสร็จพอดี
อ๋อ เสร็จแล้วเหรอครับ ครับ เปลี่ยนท่าได้เลยครับหมอ นี่ หล่อมากครับ
ไม่ต้องเป็นแล้วมั้งหมออ่ะเป็นไอดอลดีกว่าหนังขนาดเนี้ย
เดี๋ยวเอาลูกไปใช้
แต่กูว่าคนที่เครียดอะนั่งขาสั่นอยู่นู่นอะเห็นไหมน่ะ
ไหนเมื่อวานบอกทำได้ทุกอย่างไง อยากทำงานกับเราอะวันนี้สอบตกนะรู้ยัง
ผมต้องทำยังไงอ่ะ
ก็เป็นนายอะมันดีที่สุดแล้ว
เห็นมีเจ้าหน้าที่แจ้งว่ามีคนอยากพบผม
ใช่ครับคุณหมอ
มีอะไรก็พูดมาได้เลยครับ
คุณหมอฟังคำถามดีๆนะครับ หมอปั่นเป็นใช่ไหมครับ
แล้วทำไมต้องปิดอ่ะ
ผมว่าเขาต้องการคุณนะ
เขาน่าจะไม่อยากเห็นหน้าเราแล้วมั้ง เราควรไปเหรอ
แล้วนี่หมอได้เจอคุณมิวบ้างไหมคะ พอดีฉันได้ยินมาว่าคุณมิวเขาจะกลับไปคบกับแฟนเก่าที่ชื่อเอกอะค่ะ ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ย ฉันก็พร้อมยินดีกับทั้งคู่นะคะ
ผมไม่น่าเป็นโรคซึมเศร้าเลยนะ น่าเป็นปวดหลังไม่ก็กระดูกหัก จะได้ลองไปใช้บริการกับคุณหมอบ้าง
การไม่มีโรคเนี่ย เป็นลาภอันประเสริฐนะครับ
เรามีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ถ้าหมอตอบว่าใช่ คุณมิวจะโทษตัวเองไหมคะ
คุณตามหาใครครับ
นี่ตอนจบซีรีส์ปะเนี่ย
ใช่เหรอวะ ไวไปเปล่ากูกำลังหนุกเลย
แต่ถ้ามีความสุขแบบเนี้ยตอนต่อไปอ่ะมันจะดราม่าเว้ย